อย่างที่ทราบกันดีครับว่าเมื่อช่วงวันที่ผ่านมาได้มีข่าวเศร้าในวงการลูกหนังนั้นเกิดขึ้น นั่นก็คือการที่ทางด้านของดิโอโก โชตาและน้องชายของเขาอย่างอังเดร ซิลวาทั้งคู่ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิต แน่นอนแล้วครับว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้นคงจะไม่มีใครนั้นอยากจะให้มันเกิดขึ้น แต่พอเหตุการณ์ดังกล่าวได้รับการยืนยันครับ ทุกคนในวงการลูกหนังก็ต่างร่วมไว้อาลัยให้กับโชต้าและอังเดร และก็แห่ให้กำลังใจครอบครัวของพวกเขาครับ เช่นเดียวกับต้นสังกัดของดิโอโก โชต้าอย่างลิเวอร์พูลครับที่ได้ร่วมไว้อาลัยให้กับศูนย์หน้าของพวกเขาอย่างสมเกียรติ ไม่ว่าจะเป็นการลดธงลงครึ่งเสาเพื่อไว้อาลัยหน้าเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลปรับ landing page เป็นรูปของดิโอโก โชตาพร้อมข้อความ 1996 ถึง 2025 และก็รวมถึงการประกาศ retire เบอร์ 20 ให้เป็นของดิโอโก โชตาตลอดไป เพราะเขาได้สวมใส่มันเป็นคนสุดท้ายเซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลในปี 2020 แล้วก็ได้พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษสมัยที่ 20 ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามครับ เป็นเพราะก่อนหน้านี้เหล่าบรรดาสาวกเดอะค็อปได้มีการเรียกร้องให้สโมสรยกเลิกเบอร์ 20 เพื่อเป็นเกียรติให้กับโชตา ซึ่งดูเหมือนว่าทางหงส์แดงครับก็จะเห็นด้วยและ confirm เรื่องดังกล่าว โดยเป็นข้อความส่วนหนึ่งในการแถลงของสโมสรที่สรรเสริญโชตาว่า "He took us to victory, a tribute to Diogo Jota" ซึ่งหมายเลข 20 ของตัวเขาครับจะถูกจารึกไว้อย่างสมเกียรติตลอดกาล เขาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ซึ่งเป็นแชมป์สมัยที่ 20 ของสโมสร และประตูสุดท้ายในชีวิตของตัวเขา ก็เกิดขึ้นในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่ช่วยให้ทางลิเวอร์พูลครับซัดประตูโทนเอาชนะทางด้านของเอเวอร์ตันไปได้1ประตูต่อ0ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าประตูดังกล่าวนั้น คือหนึ่งในประตูที่สำคัญอย่างมากที่ช่วยทางลิเวอร์พูลก้าวมาสู่แชมป์ลีกได้สำเร็จ โดยเขาครับลงเล่นให้กับหงส์แดงไปทั้งหมด 182 นัดทำได้ 65 ประตูกับ 26 แอสซิสต์มีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 1 สมัย FA คัพ 1 สมัย และคาราบาวคัพอีก 2 สมัยนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ครับฐานะของ TADGAME ก็ขอร่วมไว้อาลัยของการจากไปของดิโอโก โชตาและอันเดร ซิลวาน้องชายของเขาไว้ณที่นี้ด้วยครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ